Everyone, welcome back to How to Raise Your Child to be Multilingual. It's Lee again. สวัสดีค่ะคุณลี่นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของสื่อทรงพลังนะคะ ที่จะช่วยให้ลูกน้อยเราเก่งภาษานะคะ สื่อตัวที่สองนะคะ เชื่อหลายๆคนอยากจะรู้มากแล้ว สื่อตัวที่สองนะคะ ที่ลี่อะค่ะ อยากให้ทุกบ้านให้ความสำคัญก็คือหนังสือนั่นเองค่ะ หนังสือ อย่าเพิ่งเครียดนะคะ อย่างบางคนได้ยินคำว่าหนังสือนี่เมินหน้าหนีก็เลยนะคะ มาฟังกันก่อนค่ะ ลูกของเราเนี่ยอยู่ในเจนที่จะต้องใช้ self study หรือทักษะการศึกษาด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในภาวะที่มีความแข่งขันสูงแบบนี้ ควรจะมาปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับลูกๆกัน ใครจะไปรู้ในอนาคตนะคะ ระบบการศึกษาเปลี่ยน ลูกอาจจะไม่ต้องไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นระบบศึกษาด้วยตัวเองมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะมาสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับลูกๆกันนะคะ หนังสือเนี่ย การันตีเลยว่าให้มากกว่าที่คุณคิดแน่นอน นะคะ หนังสือที่ลี่พูดถึงเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตำราเรียนนะคะ หนังสือขอให้เป็นหนังสือที่ผู้อ่านอ่านแล้วให้ความบันเทิงกับผู้อ่านเนาะ เน้นนะคะ ให้ความบันเทิงกับผู้อ่านนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะลี่จะมาพูดถึงประโยชน์ของหนังสือที่มีต่อ พัฒนาการของลูกน้อยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของหนังสือที่มีต่อสมองของลูกน้อยนะคะ แล้วก็วิธีการเลือกหนังสือให้เหมาะสมในแต่ละวัย มาดูกันเลยค่ะว่าหนังสือเนี่ยให้อะไรกับลูกเราบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ Increase vocabulary and comprehension การอ่านหนังสือนะคะ จะช่วยให้ลูกเรามีคลังคำศัพท์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยิ่งอ่านมาก ก็จะยิ่งได้มากเนาะ ยิ่งเริ่มเร็ว ระยะเวลาการสะสมคำศัพท์ก็มีมากกว่าคนที่เริ่มช้า หนังสือสอนให้เราเข้าใจคำศัพท์ใหม่ๆจากเนื้อเรื่อง โดยที่เราไม่ต้องท่องศัพท์ และแน่นอนล่ะ พออ่านมากขึ้นนะคะ อ่านซ้ำๆความเข้าใจในเนื้อเรื่องก็จะมีมากขึ้นด้วย การที่เราอ่านหนังสือเนี่ยก็จะช่วยในการเรียนรู้ด้วย โดยเฉพาะในการเรียนรู้ภาษาใหม่นะคะ ถ้าอยากให้เรียนรู้แบบธรรมชาติเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องให้ลูกไปท่องกฎการใช้แกรมมาอะไรมากมายนะคะ ให้เขาอ่านหนังสือ หนังสือเนี่ยมันจะให้ทั้ง อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ในเรื่องของคำศัพท์นะคะ เรื่องของความเข้าใจ แล้วยังให้ในเรื่องของโครงสร้างและการใช้อีกด้วย นะคะ เราจะเรียนรู้เทนส์เราจะเรียนรู้ ประโยคต่างๆนะคะ จากการอ่านหนังสือ นะคะ แล้วก็ทำให้เข้าใจคำศัพท์นั้นในบริบทต่างๆได้มากขึ้นด้วย แล้วก็รู้ว่าคำศัพท์ตัวเนี้ยหรือลักษณะคำบุพบทตัวเนี้ยหรือคำเชื่อมตัวเนี้ย จะต้องใช้ในสถานการณ์แบบไหนได้บ้างนะคะทำมันอ่าหนังสือเนี่ยจะทำให้เราเห็นโครงสร้างต่างๆ และทำให้เราเนี่ยเออซึมกับโครงสร้างนั้นและเวลาเราใช้เนี่ยเราจะดึงออกมาใช้ได้ถูกนะคะ มากขึ้นเนาะ โดยที่เราไม่ต้องไปท่องกฎอะไรมากมายเลย ข้อที่สามนะคะ การอ่านนะคะจะช่วยพัฒนาและการทำงานของสมองด้วยนะคะ ก็คือ improve brain connectivity นะคะ นักประสาทวิทยาหลายท่านได้ค้นพบว่าการอ่านสามารถพัฒนาการทำงานของสมองได้หลายระดับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการอ่านจะถูกบันทึกหรือ register ในสมองในส่วนของ temporal cortex ด้านซ้ายนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่สมองใช้ในการรับรู้เรื่องภาษา และในส่วนสมองหลักที่ที่ใช้ในการรับรู้ ห้า เซนส์นะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจะจะเกิดขึ้นในบริเวณสมองที่มันมีความสัมพันธ์กับการใช้ภาษาโดยตรงนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำงานให้มีศักยภาพมากขึ้นแล้ว การอ่านหนังสือยังถูกค้นพบว่ายังช่วยกล่อมเกลาจิตใจได้ด้วยนะคะ และอยากให้เข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า theory of mind นะคะ ลองไปหาอ่านเพิ่มกันดูนะคะ ถ้าใครสนใจ ข้อต่อมาการอ่านยังช่วยให้ทำความพร้อมนะคะในการนอนหลับเนาะ aids in sleep readiness จริงๆแล้วข้อนี้ทุกคนอาจจะหลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วนะคะ หลายคนเคยอ่านเจอแล้วแล้วได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเด็กอยู่แล้วนะคะว่าการอ่านหนังสือก่อนนอน และทำเป็นประจำจะช่วยให้ลูกมีจิตใจที่สงบและหลับง่าย ข้อที่ห้านะคะ reduce stress ก็คือการอ่านเนี่ยจะช่วยให้บรรเทาความเครียดได้ จากการวิจัยและสำรวจจากกลุ่มนักเรียนนะคะ มีได้พบว่าการอ่านเนี่ยสามารถลดความเครียดได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆนะคะ ในส่วนหนึ่งในเรื่องของการอ่านที่มาช่วยในเรื่องของพัฒนาการแล้วก็สมองแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อดียังมีมากกว่านี้นะคะ แต่ลี่แค่ยกตัวอย่างที่มันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับทางด้านการเรียนรู้มาให้ฟังเท่านั้นเองเนาะ ข้อดีทุกอย่างที่ลี่พูดถึงเนี่ยมันได้รับรองจากการวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์หรือจากคุณหมอนะคะลี่จะลี่ได้แปะความอ้างอิงมาให้ด้วยนะคะ เผื่อใครจะไปอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ เทคนิคในการอ่านหนังสือกับลูกหนึ่งเลยนะคะ เริ่มอ่านหนังสือกับลูกให้เร็วที่สุดนะคะ ลี่เริ่มอ่านหนังสือกับลูกตั้งแต่ลูกอายุประมาณหกเดือนค่ะสองนะคะทำเป็นกิจวัตรเลือกเวลาอ่านนะคะ ที่เราคิดว่าเหมาะสม แต่เวลาที่แนะนำก็จะเป็นเวลาก่อนนอนเป็นประจำทุกวันนะคะ สาม ทำบรรยากาศการอ่านให้เป็นเรื่องสนุกหรือน่าสนใจ
Frog.
สี่ เวลาอ่านหนังสือให้คุณพ่อคุณแม่เล่าหรืออ่าน ด้วยน้ำเสียงที่น่าสนใจ
Too much noise outside her tree. I wonder what that noise could be.
ห้า เวลาอ่านครั้งแรกๆของเล่มนั้นๆให้ชี้ภาพประกอบนะคะ
Okay,
ลูกจะเข้าใจเรื่องมากขึ้น
Olaf follows the loudest sound and leaves her tree to look
แล้วถ้าอ่าน หลายๆครั้งแล้วนะ คะชี้ไปที่ตัว หนังสือนะคะลูกจะจดจำคำศัพท์และเรียนรู้โครงสร้างไปในตัวค่ะ
around. What are these?
สุดท้ายนะคะพออ่านจบแล้วนะคะ
What is that? Oh, yeah.
ลอง
I'll turn the page.
ใช้ เทคนิคที่ว่าบอกย้ำว่าตัวละครในนิทาน
Okay, what next?
ว่าตัวนี้คือตัวอะไรกำลังทำอะไรอยู่นะคะ
Ribbit, ribbit, ribbit behind a log.
เป็นประโยคสั้นๆเนาะห
She meets a green and
รือใช้ถามย้ำก็ได้ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ตัวนี้มันอยู่ไหนนะ
speckled frog.
Where is the koala Can you find it อะไรแบบนี้ค่ะ
Hello, said Frog. How do you do?
ให้เขาหา
Tell me what can I do for you?
ให้เขา ชี้ดูซิว่าเขารู้ไหมว่าตัวละครในเรื่องอ่ะมันชื่อว่าอะไรบ้าง
Yeah, to who?
เวลาเราให้ลูกมีส่วนร่วมในการอ่านหนังสือค่ะ
Yeah.
เขาจะรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบมากนะคะ เพียงเท่านี้ลูกก็จะเป็นเด็กที่รักการอ่านนะคะ และชอบหนังสือแล้วนะคะ วิธีการเลือกหนังสือนะคะ ถ้าเราใช้หนังสือเป็นสื่อการสอนภาษาให้กับลูก อยากให้ใส่ใจในเรื่องของสำนักพิมพ์ หรือแหล่งที่มา เพราะว่าจะมีผลต่อภาษาและการใช้ของคำศัพท์ โครงสร้างประโยค เช่น ถ้าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ ให้เลือกที่เป็นสำนักพิมพ์ของต่างประเทศหรือสำนักพิมพ์ที่ทำหนังสือต่างประเทศโดยเฉพาะจะชัวร์กว่านะคะ เพราะเคยมีประสบการณ์คุณพ่อเคยไปซื้อหนังสือจากงานหนังสือนะคะ เป็นหนังสือสองภาษาและสามภาษาเนาะ ภาษาที่สองกับภาษาที่สาม เวลาอ่านแล้วจะมีความไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เป็นไม่ค่อยเป็นที่เข้าใจในของภาษานั้นๆ ไม่ได้แปลว่าเขาใช้ภาษาผิดนะคะ แต่เราจะบอกว่าภาษาที่เขาแปลมามันไม่เป็นที่นิยมหรือไม่เป็นที่แบบถูกใช้ในเจ้าของภาษา มันก็เลยไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ ส่วนตัวนะคะ สำนักพิมพ์ที่ชอบก็จะมี Usborne ด็อกเตอร์ Seuss Ladybird Campbell และอีกหลายสำนักพิมพ์จริงๆแล้ว แต่ที่เด่นๆนะคะ ก็จะมี Usborne ด็อกเตอร์ Seuss แล้วก็ Ladybird ที่ให้ครบทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเรื่องของคำศัพท์ภาพ เอ่อประโยคโครงสร้างนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมารีวิวเรื่องของหนังสือกับสำนักพิมพ์กันอีกทีหนึ่งเนาะว่าหนังสือเล่มไหนดีแบบไหนยังไง เพราะว่ามันจะเริ่มยาวแล้วนะคะ ต่อมาจะมาดูในเรื่องของประเภทของหนังสือที่ควรใช้ในแต่ละวัย จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆสำนักพิมพ์อะค่ะจะมีการระบุอายุหรือวัยที่เหมาะสมกับหนังสืออยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งอะถ้าเราเริ่มอ่านหนังสือให้กับลูกเร็วอะค่ะ step ของการอ่านก็จะไม่ค่อยตรงกับอายุที่เขาระบุไว้นะคะ คนที่ใกล้ชิดกับลูกนะคะ เราจะสังเกตลูกจากการที่เราอ่านหนังสือกับลูกทุกวัน เราจะรู้ว่าหนังสือแบบเนี้ยมันเหมาะกับลูกเรายังเนาะเริ่มต้นนะคะสำหรับคนที่เป็นใหม่กับภาษานั้นให้เริ่มต้นจากหนังสือภาพที่เป็นคำศัพท์หนึ่งคำหนึ่งภาพหนึ่งคำก่อนนะคะ ต่อมาเป็นหนังสือภาพที่มีคำศัพท์สัก
ห้า
สองสาม คำหรือเป็นวลีหรือเป็นประโยคสั้นๆนะคะ ค่อยๆเติม step เข้าไป
Sleeping bird.
Bird.
จะขยับมาเป็นลักษณะของ phonics ก็ได้นะคะ หนังสือ phonics เนี่ย
Three lovely flowers.
มันจะเป็นหนังสือที่มันเป็นคำอ่านคำสระเสียงสั้น แล้วก็จะเป็นคำอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน
เช่น อันนี้เป็นหมวดของตัว e นะคะ เสียงเอะก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวที่ออกเสียงเอะค่อนข้างเยอะในหนึ่งเล่ม
Let me pass,
แล้วก็จะมีคำ คล้องจองกัน
said the plump old rat.
ก็จะทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจ
This is my pond. Let me pass,
แล้วก็ฟังแล้ว ติดหูชิน
or I'll jump onto your hat.
ปากในการที่จะอ่านตามได้ง่ายขึ้นนะคะ พอระดับโตขึ้นมานะคะ ก็อยากจะให้เลือกหนังสือที่เป็นลักษณะของที่เราสอนลูกในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าเราก็จะดึงประโยคเหล่านั้นมาใช้สนทนากับลูกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการสอนเรื่องนิสัยหรือมารยาทในสังคมนะคะ ที่เราอยากจะสอนลูกเราสามารถที่จะหาหนังสือที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ได้นะ เราก็สามารถที่จะดึงบทสนทนาตรงเนี้ย
Oh, that's a fox, is it?
ในหนังสือเนี้ยมาใช้กับลูกเวลาที่เราไม่อ่านหนังสือได้ด้วย
Where's the pig?
ก็ทำให้เขาเนี่ย
Pig up there, yeah.
ชินกับภาษานั้นมากขึ้น
Cat yarn,
Oh, cat yawn.
mole yarn,
เนาะ
The mole yawn too. Mm-hmm. And
วันนี้ลี่ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนละกันเนาะ
and then horse yarn,
เพราะว่ามันเริ่ม ยาวแล้วเดี๋ยวคนจะเบื่อ
okay, and the
spider yarn.
ฟังและเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะมารีวิวหนังสือและสำนักพิมพ์กันค่ะ
spider. Okay. Now, what is this book? Is this book?
It's it's no kid culture. I like reading books. I I read books every day. Please subscribe and share. Bye. See you next time.
Bye, Hugo.
Bye.